11 ประตูเมืองงาม เรื่องนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญพเวทประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพลานชัย เขตกว้างไกลทุ่งกุลา โลกลือชาข้าวหอมมะลิ สาเกตนคร เมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองในอดีต ก่อนยุคประวัติศาสตร์ ตามตำนานอุรังคธาตุปรากฏหลักฐานตามโบราณสถาน กินข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา กินปลาในทะเลดึกดำบรรพ์จึงเป็นคำนำทางที่เชิญชวนให้ท่านได้มาสัมผัสและรู้จักกับจังหวัดร้อยเอ็ดหรือสาเกตนครในอดีต จังหวัดร้อยเอ็ดตั้งอยู่บริเวณตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แบ่งการปกครองเป็น 20 อำเภอ ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสูง บริเวณตอนกลางเป็นที่ราบ มีแหล่งน้ำสำคัญคือ แม่น้ำชี แม่น้ำมูล เขตกว้างไกลทุ่งกุลา โลกลือชาข้าวหอมมะลิ ท้ายคำขวัญของจังหวัด แสดงถึงศักยภาพการผลิตข้าวหอมมะลิที่อร่อยที่สุดในโลก อีกทั้งร้อยละ 46.82 ของพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ หรือกว่า 1 ล้านไร่ จากพื้นที่ทั้งหมดกว่า 2,200,000 ไร่ อยู่ในเขตพื้นที่ของ 5 อำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ด มีตำนานเล่าขานว่า ชาวกุลาจากพม่าเดินทางมาค้าขายระหว่างเมือง ผ่านทุ่งที่แห้งแล้ง แดดร้อน ทำให้ได้รับความยากลำบาก ถึงแม้เป็นชาติพันธุ์ที่แข็งแรงและอดทนที่สุดยังต้องร้องไห้ ฤดูฝนน้ำหลากทุ่ง ฤดูแล้งน้ำแห้งขอด ปราสาทกู่กาสิงห์เป็นสถาปัตยกรรมที่มีลวดลายสวยงามและประณีต ตั้งอยู่ที่บ้านกู่กาสิงห์ ตำบลกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย ใกล้ปราสาทจะมีแหล่งน้ำชื่อหนองค้อง พื้นที่ 25 ไร่ อยู่ใจกลางหมู่บ้าน จากประวัติศาสตร์ที่มีค่า วิถีชีวิตที่ดั้งเดิม ได้สร้างเสริมศักยภาพความเข้มแข็งของชุมชนได้อย่างไร หนองค้องเป็นแหล่งน้ำต้นแบบที่จะมีส่วนพัฒนาทุ่งกุลาร้องไห้ได้จริงหรือ และชุมชนมีการบริหารแบบบูรณาการอย่างไร จึงส่งผลให้จังหวัดร้อยเอ็ดได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ความเป็นเลิศการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประจำปี 2553 จากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ โดยมีนายยงยุทธวิชัยดิษฐ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการมอบรางวัล เมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมา เริ่มจากจังหวัดร้อยเอ็ด โดยสำนักงานประมงจังหวัดร้อยเอ็ดเล็งเห็นความสัมพันธ์ของการบริหารจัดการแหล่งน้ำในชุมชน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงจัดการประกวดขึ้น ผลหนองฆ้องชนะเลิศ ผลการดำเนินงานที่โดดเด่นของราษฎร หมู่ที่ 1 2 และ 9 ผู้นำชุมชน ผู้บริหารท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ ได้แก่ เทศบาลตำบลกู่กาสิงห์ โรงเรียนบ้านกู่กาสิงห์ โรงเรียนกู่กาสิงห์ประชาสรรค์ โรงพยาบาลสุขภาพตำบลกู่กาสิงห์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดร้อยเอ็ด และสำนักงานประมงจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมดำเนินงานเชิงบูรณาการ ประชุมชี้แจง แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารแหล่งน้ำ ให้ความรู้ ติดตามประเมินผล เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม รางวัลที่ได้รับครั้งนี้จึงยากต่อการประเมินค่า หากแต่ว่าคุณค่าที่มากยิ่งกว่า คือผลของความสามัคคีที่เกิดขึ้นในชุมชน จากความร่วมมือ การสร้างแรงจูงใจ นำไปสู่การพัฒนาแหล่งน้ำ มีอาหารโปรตีนจากปลาเพิ่มขึ้น แบ่งปันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบนาน เพื่อความอยู่ดีมีสุขของชุมชนได้สำเร็จ จากกุศโลบายที่แยบยลจนเกิดแรงจูงใจ ความรักความหวงแหนในแหล่งน้ำของชุมชน ก่อเกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำประสบผลสำเร็จ เป็นไปตามแนวคิดที่ว่า การอนุรักษ์แนวใหม่ หัวใจคือชุมชน อนุรักษ์จะเกิดผล ชุมชนเป็นสำคัญ สมแล้วหนองฆ้องแหล่งน้ำต้นแบบ พัฒนาทุ่งกุลาสาเกตนคร